ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของช่วงเย็นวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยครับผมช่องการถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีพบทีมชาติเกาหลีใต้ในขณะนี้ โดยการนี้เตรียมไปดูศึกที่สองนะฮะของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีนะผมในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูร็อกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลเอเมอร์สันเปเรล่าเตรียมที่จะลงสนามนัดที่สองศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศจีนซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีพบทีมชาติเกาหลีใต้ณเซินเจิ้นยูทฟุตบอลเทรนนิ่งเบสพัชหนึ่งนะฮะวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดจากช่องทางด้านของทีสปอร์ตเจ็ดในขณะนี้โดยจะเอาสี่ชาติตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ปี เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศชิลีในขณะนี้เป็นว่างานนี้ไทยก็สุ่มเสี่ยงอยู่ไม่ใช่น้อยนะฮะนัดที่สองถ้าเกิดไทยแพ้ก็บอกได้เลยนะว่าตกรอบทันทีเพราะฉะนั้นก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจสองจุดแข็งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะฮะโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีชุดบูร็อกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลเอเมอร์สันเปเรล่าประเดิมนัดแรกพ่ายต่อทีมชาติญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม โดยยูโซ ฟูนาโกชิทีมโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุด ยู ยี่สิบ ปีเปิดสองจุดเด่นที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีมีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีและมีเกมโต้กลับที่อันตรายแต่ญี่ปุ่นชนะได้เพราะมีจุดแข็งที่กองหน้าและก็ลูกตั้งเตะที่แข็งแกร่งที่เกิดขึ้นผมมีแต่เรื่องดีๆที่จะพูดเกี่ยวกับตัวทีมของผมเราเองนั้นได้สามแต้มแรกซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเราทีมชาติไทยมีเทคนิคเฉพาะตัวที่ดีและก็มีเกมโต้กลับที่อันตรายแต่เราเองนั้นก็มีกองหน้าที่ดีและก็ลูกตั้งเตะที่แข็งแกร่งซึ่งก็เป็นจุดแข็งทำให้เราชนะเราต้องปรับปรุงในทุกๆด้านเพราะว่าผู้เล่นของเราเองนั้นยังอายุน้อยยังคงไม่ได้มีประสบการณ์พวกเขาจะต้องเล่นให้กับทีมแข็งแกร่งขึ้นสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีมีคิวบุกไปพบกับทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขาในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคอนซะนัดแรกบุกไปพ่ายโออิตะทริตะในครั้งนี้แบบน่าเจ็บใจเมื่อการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกทูในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คอนเซซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติพบกับพนักของโออิตะทริตะวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณเบรโซเนชโดมโออิตะโออิตะประเทศญี่ปุ่นนะฮะปรากฏว่าคอนเซซัปโปโรเองภายใต้การนำทัพของไดกิอิวามาสะบุกไปพ่ายคาทินโออิตะทริตะไปศูนย์ต่อสองโดยเกมนี้ไดกิอิวามาสะจับสุภโชคสารชาตินายกทีมชาติไทยเขานั่งสำรองยาวจนจบเกม เก้าสิบ นาทีสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของคอนซัปโปโรนั้นมีคิวบุกไปเยือนถิ่นโรอันโซคุมาโมโตะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากให้กำลังใจกับทางด้านของสุภโชคสารชาติคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงเปิดสถิติแนวรับคนใหม่ของฝั่งบุรีรัมย์เกมที่ชนะอุซานฮุนไดในครั้งนี้โดยเปิดสถิติในการลงเล่นของโกมยองซอกนะฮะกองหลังป้ายแดงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ประเดิมแมตช์แรกในเกมอย่างเป็นทางการช่วยทีมเปิดรังเชือดนะฮะอุซานฮุนไดไป สองต่อหนึ่ง ศึก เอ ซี แอล อีริช สองพันยี่สิบสี่ รอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด ในโซนตะวันออกเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในรับในวัย สิบเก้า ปีรายนี้เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรเพิ่งจะได้ย้ายมาร่วมชายคาช้างอารีนาในเลกที่สองของฤดูกาลนี้หลังที่ย้ายมาจากแดกู เอฟ ซี ทีมดังในลีกบ้านเกิดก่อนที่จะได้โอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ชนะอุซานฮุนไดไป สองต่อ สองต่อหนึ่ง โดยสไตล์การเล่นที่สุขุมเยือกเย็นในการป้องกันเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามและมีส่วนช่วยให้บุรีรัมย์เองนั้นเก็บสามแต้มสำคัญลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไป โดยสถิติในการลงเล่นของโบ โกมยองซอกนะฮะในเกมดวลกับอุซานฮุนไดมีดังต่อไปนี้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงทดเจ็บ เจ็ด นาทีสุดท้ายผ่านบอลแม่นยำ สี่สิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบ ครั้งหรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสสร้างโอกาสให้กับทางทีมมากถึง สอง ครั้งสะบัดบอล หกสิบ ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สี่ ครั้งออกบอลยาวแม่นยำ สี่ต่อหก ครั้งเสียบอล ศูนย์ ครั้งเคลียร์บอล ห้า ครั้งนำบอลกลับคืนมา หก ครั้งชนะการดวล สอง ครั้งเรียกฟาวล์ หนึ่ง ครั้งและก็เสียฟาวล์ไป ศูนย์ ครั้งในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมาเช่นครับ อะไรยังไงงานนี้ธรรมศาสตร์มีซิลแชมป์หลังเฉือนชนะจุฬาไป สองต่อหนึ่ง ฟุตบอลประเพณีครั้งที่ เจ็ดสิบห้า เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะคว้าแชมป์ในรอบ เก้า ปีหลังเฉือนชนะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้สำเร็จในครั้งนี้โดยการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ณ สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งป่าแห่งชาตินะฮะลงทำการแข่งขันเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ซึ่งในครั้งนี้ทางด้านของสมาสมาคมธรรมศาสตร์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยทางด้านของธรรมศาสตร์ได้โค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่องตระกุลคุมทัพนำทีมมาโดยสามนักเตะจากศึกไทยลีกสังกัดสโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี อย่างศิวกรเตียตกุล การนรินทร์ถาวรศักดิ์และก็คีรอนอ้อนชัยภูมิขณะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นคุมทัพโดยโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขนำทัพมาโดยธีรเทพวิโนไทยกัปตันทีมสมปองสอเรฟอาทิตย์บุญจินดาจากระยอง เอฟ ซี และก็ศิวกรจากคูประสาทจากราชบุรี เอฟ ซี เริ่มเกมเป็นฝ่ายธรรมศาสตร์ที่โหมบุกเข้าอย่างต่อเนื่องและก็ไม่ได้ประตูแรกจนได้นาทีที่ ยี่สิบสอง จากจังหวะที่ชูคิดวรรณประภา ยิงไปติดเซฟก่อนที่บอลจะมาเข้าทางศิวกรเตรตกุลเข้าไปซ้ำจอๆซึ่งนำทำทีนะฮะหนึ่งต่อศูนย์ต่อมานาทีสามสิบธรรมศาสตร์มาได้ประตูที่สองจากจังหวะที่การนรินทร์ถาวรศักดิ์ได้บอลเล่ด้วยขวาสุดสวยและก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ต่อมาช่วงครึ่งหลังขณะที่สกอร์ฝั่งธรรมศาสตร์ยังคงนำไปสองต่อศูนย์ด้านจุฬาเองตัดสินใจส่งอาทิตย์บุญจินดาดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่มาเสริมเกมรุกจนถึงนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า จุฬาเองก็ไม่ได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่เฉลิมพลเกิดแก้วเปิดบอลให้กับทางด้านของอาทิตย์บุญจินดาได้หม่งเข้าประตูไปแต่ไล่ไม่ทันจบเกมธรรมศาสตร์ชนะจุฬาไปสองต่อหนึ่งในครั้งนี้สำหรับทางด้านของมหาลัยธรรมศาสตร์เพิ่มสถิติในการคว้าแชมป์เดี่ยวฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาเป็นครั้งยี่สิบห้าครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้โอ้โหถือว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะสนุกสุดมันเกมมธรรมศาสตร์กับทางด้านของจุฬาลงกรณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชหนึ่งนำทัพชบาแก้วชุดยูยี่สิบปีลุยศึกโฟร์เนชั่นที่ออสเตรเลียนะเมื่องานนี้ทางด้านของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่งตบเท้าบินลัดฟ้าลุยศึกโฟร์เนชั่นที่ออสเตรเลีย โดยงานนี้ทางด้านของเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณท่าอากาศยานนาชาติสุวรรณภูมิบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเตรียมเดินทางเพื่อจะไปแข่งขันฟุตบอลรายการโฟร์เนชั่นทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ กรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลีย โดยการเดินทางในครั้งนี้นำทัพมาโดยโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียน หัวหน้าผู้ฝึกสอนและก็ทีมงานสตาฟโค้ชพร้อมด้วยนักกีฬา ยี่สิบ ราย โดยโค้ชหนึ่งเปิดใจบอกว่าน้องที่ไปถือว่าเป็นคนที่มีความพร้อมมากที่สุดแล้วเราได้ซ้อมกันมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้เห็นอะไรหลายอย่างจากน้องๆเป้าหมายในครั้งนี้คือเรื่องของประสบการณ์ที่น้องจะได้รับในการเจอกับทีมชุดใหญ่ของ โซโลมอนและก็วานูอาตูรวมไปถึงออสเตรเลียชุดยูยี่สิบปีที่จะมาเล่นในศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้รายการนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทุกคนในทีมและก็ได้เห็นจุดดีจุดด้อยของทีมของเราก่อนจะร่วมกันในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบคัดเลือกเพื่อจะคัดเลือกไปรอบสุดท้ายและไปฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เกิดขึ้น สภาพร่างกายของน้องๆทุกคนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี น้องๆทุกคนก็เป็นนักกีฬาที่ได้ลงเล่นลีกอย่างสม่ำเสมอ ฟุตบอลลีกช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้ได้ดีมาก เพราะน้องจะมีเกมลีกทุกสัปดาห์ โค้ชก็ได้เห็นข้อดีข้อเสียของน้อง และก็ได้โอกาสในการแก้ไข เลยทำให้น้องนั้นพัฒนาขึ้น และมีการถ่ายทอดสดด้วย ทำให้น้องๆนั้นอยากจะแสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นว่าฟุตบอลหญิงบ้านเราเนี่ยเล่นได้สนุกและก็น่าติดตามในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ